วันนี้จะพาไปรู้จักกับหม่อมเจ้าฉวีวาด ผู้ที่ทำให้เขมรรู้จักกับการละครและรำไทย แถมสมัยเด็กๆยังกล้าขัดแข้งรัชกาลที่ห้าจนตกบันได จนกระทั่งมาถึงวิกฤตวังหน้า เจ้าหญิงสยามพระองค์นี้ก็ได้หนีคดีความมั่นคง หนีลงเรือไปมีพระราชโอรสให้กับกษัตริย์เขมร เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ หม่อมเจ้าหญิงฉวีวาดนั้นเป็นพระธิดาของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมขุนวรจักรธรานุภาพ หรือพระองค์เจ้าชายปราโมช ซึ่งเป็นโอรสในรัชกาลที่สอง กับหม่อมราชวงศ์ดวงใจ เล่ากันว่าครั้งเมื่อยังเยาว์วัย ท่านเป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดู ผิวขาวผ่องสมชื่อ ใครเห็นใครก็รัก คุณสมบัติพิเศษอีกประการหนึ่งก็คือ ท่านเป็นลูกหลานเศรษฐี คุณย่าของท่านคือเจ้าจอมมารดาอัมพา เป็นธิดาของพญาอินทราอากร เจ้าสัวใหญ่ที่มีกิจการการค้าร่ำรวยมหาศาลในสมัยนั้น เมื่อความน่ารักน่าเอ็นดู ผสมผสานเข้ากับความร่ำรวย ก็น่าจะเป็นที่มาในการบ่มเพาะอุปนิสัยเอาแต่ใจตัวเองให้แก่ท่านตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และเมื่อบิดาของท่านนำเข้าถวายตัวในรัชสมัยของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สี่ พระองค์ก็ทรงโปรดปราน ด้วยเห็นว่าเป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดู จึงทรงเลี้ยงอย่างพระเจ้าลูกเธอ คนในวังจึงเรียกกันว่าลูกเธอปลอม การอบรมเลี้ยงดูของพระเจ้าลูกยาเธอและพระเจ้าลูกเธอในสมัยรัชกาลที่สี่นั้น แตกต่างจากการเลี้ยงดูตามแบบโบราณ เพราะโปรดให้พระเจ้าลูกเธอทุกพระองค์ทรงได้มีโอกาสใกล้ชิดติดพระองค์ ตามเสด็จไปยังสถานที่ต่างๆ และด้วยเหตุนี้จึงเป็นการเพิ่มความมั่นใจในตนเองให้กับท่านหญิงเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ โดยครั้งเมื่อยังเยาว์วัยอยู่นั้น ก็ออกมาในรูปแบบของความไม่เกรงกลัวผู้ใด จนเรียกได้ว่าเป็นเด็กเกเร ดังที่พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชบรรยายตามที่หม่อมเจ้าหญิงฉวีวาดเล่าถึงพฤติกรรมเกเรของท่านไว้ ในหนังสือเรื่องโครงกระดูกในตู้ โดยครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงมีพระดำรัสให้พระพุทธเจ้าหลวงขึ้นไปหยิบของบนหอพระ ท่านป้าก็แอบไปนั่งอยู่ด้านหลัง พอเสด็จกลับลงมาท่านก็ยื่นขาออกไปขัดพระชง จึงทรงล้มลงตกอัฒจันทร์ลงมาอยู่หลายชั้น และเป็นเหตุให้สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กริ้ว และเอ่ยว่าซุ่มซ่ามเซ่อซ่า แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงหรือรัชกาลที่ห้าก็ทรงนิ่งเสีย มิได้กราบบังคมทูลฟ้องว่าใครเป็นต้นเหตุ แทนที่ท่านป้าฉวีวาดจะรำลึกนึกถึงพระเดชพระคุณ ท่านกลับเห็นว่าท่านเก่ง พอโตมาเป็นสาว ท่านหญิงฉวีวาดก็เป็นสตรีที่สะสวย และมีความคิดทันสมัยตามการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยนั้น แต่ก็ยังเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวตามนิสัยเกเรมาตั้งแต่เด็ก ต่อมาโอรสในรัชกาลที่สี่ กรมหลวงพิชิตปรีชากร ซึ่งได้ตกหลุมรักท่านหญิง และได้ส่งเครื่องเพชรเครื่องทองมากมายมาเป็นของหมั้น ซึ่งท่านก็รับเอาไว้ และตอบตกลงที่จะแต่งงานด้วย แต่พอมาทราบว่าท่านชายมีหม่อมอยู่แล้ว นั่นก็คือหม่อมสุน ท่านหญิงจึงต้องการมีผัวเดียวเมียเดียวแบบตะวันตก จึงได้ยื่นคำขาดให้เลิกกับหม่อมสุนเสียก่อน แต่กรมหลวงพิชิตปรีชากรไม่สามารถทิ้งหม่อมสุนได้ แต่จะยกท่านหญิงฉวีวาดขึ้นเป็นเมียแต่ง ให้เป็นใหญ่เป็นโตในวัง พอได้ฟังดังนั้น ท่านหญิงจึงนำของมั่นทั้งหมด สาดออกไปทางหน้าต่าง แล้วก็ไล่หลวงพิชิตปรีชากรไป หลวงพิชิตปรีชากรเลยขยาด และการแต่งงานในครั้งนี้จึงเป็นการล้มเลิกไป เมื่อมีเรื่องขุ่นเคืองกับคนวังหลวง ท่านหญิงฉวีวาดเลยประชดด้วยการไปมีความสัมพันธ์กับฝ่ายวังหน้า ที่กำลังจะมีเรื่องระหองระแหงกับวังหลวง ซึ่งคนในวังหลวงยุคนั้นไม่มีใครกล้าทำ จนกระทั่งได้แต่งงานกับพระองค์เจ้าเฉลิมราชวงศ์ กรมหมื่นวรวัฒน์สุภากร โอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็ได้ทรงบริหารราชการด้วยพระองค์เอง ปฏิรูปการปกครอง โดยรวบรวมการเก็บภาษีที่มีอยู่ในหอรัษฎากรพิพัฒน์ ซึ่งเป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังในตอนนั้น ทำให้กระทบกระเทือนกับเจ้านายและขุนนางบางคน โดยเฉพาะกรมพระราชวังบวรที่มีรายได้แผ่นดินถึงหนึ่งในสามและยังมีทหารถึง สองพัน นาย และก็มีข้าราชบริพารจำนวนมาก จึงมีปฏิกิริยาโต้ตอบด้วยการเตรียมทหาร และก็ได้เรียกคนจากหัวเมืองที่ไม่ได้เป็นทหารเข้ามา โดยเหตุการณ์ในตอนนั้นวังหลวงกับวังหน้าก็ตึงเครียดเพิ่มขึ้นอีกเมื่อเกิดไฟไหม้ ซึ่งในช่วงกลางดึกใกล้กับโรงเก็บดินปืนในวังหลวงก็มีไฟไหม้เกิดขึ้น โดยหากลามไปถึงโรงเก็บดินปืนก็อาจจะมีอันตรายถึงพระเจ้าอยู่หัวได้ เคราะห์ดีที่มีผู้มาพบเข้าและดับไฟได้ทัน จากนั้นกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญก็ได้รับบัตรสนเท่ห์ขู่ปลงพระชนม์ จึงมีอาการร้อนรนหนีพระองค์ออกจากวังเพื่อไปขอหลบภัยอยู่บ้านนายโทมัสยอร์ดน็อก ซึ่งก็เป็นกงสุลอังกฤษ ที่เคยเป็นครูฝึกทหารของวังหน้ามาก่อน งานนี้ทำฝ่ายวังหลวงไม่พอใจเป็นอย่างมาก อีกทั้งต่อมาวังหน้าได้หนีไปพึ่งอังกฤษอยู่ถึงประเทศอังกฤษ เล่นเอาวังหลวงตามกลับมาแทบไม่ทัน เพราะการกระทำในครั้งนี้จึงถือว่าเป็นการดึงประเทศอังกฤษผู้จ้องจะฮุบสยามอยู่แล้วเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ทราบว่าท่านหญิงฉวีวาดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแค่ไหน เพราะท่านหญิงก็ได้ร้อนรนอีกราย จึงได้ขนทรัพย์สมบัติส่วนตัวพร้อมกับเอาคณะละครลำของเจ้าจอมอัมพาในรัชกาลที่สอง ซึ่งก็เป็นคณะละครหลักของสยามในตอนนั้น แล้วก็เป็นครูของคณะละครในวังหลวงอีกหลายคณะในขณะนั้นด้วย แต่คณะละครเหล่านั้นก็อยู่ในความควบคุมของท่านหญิงฉวีวาด ท่านหญิงก็ได้รวบรวมคณะละคร คณะนางรำ รวมทั้งเครื่องแต่งกาย เครื่องดนตรีจนครบ ลงเรือสำเภาชักใบหนีไปถึงเมืองเขมร ทางวังหลวงส่งเรือกลไฟตามไปได้ทันที่สมุทรเจดีย์ปากน้ำ แต่เรือใบจักรกลับหักพอดี ทำให้สำเภาท่านหญิงจึงชักใบหนีไปได้ แม้หลักฐานเรื่องการวางเพลิงจะไม่ปรากฏว่าเป็นอุบัติเหตุหรือวินาศกรรม แต่การที่พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จออกจากพระนครไม่ได้กราบถวายบังคมลา ถือว่าเป็นความผิดขั้นกบฏ ฉะนั้นเมื่อท่านหญิงพ้นหลักเสาหินที่ปักไว้ก่อนถึงพระประแดงออกไปนั้น จึงมีโทษกบฏติดหลังไปด้วย กล่าวกันว่าท่านหญิงมีความทะเยอทะยานคิดการใหญ่ มีแผนจะยกกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ พระสวามีขึ้นครองราชย์แทน โดยมีกงสุลของมหาอำนาจเข้ามายุแยงตะแคงรั่วให้แตกแยก โดยมีบันทึกไว้ว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุได้ ยี่สิบสาม พรรษา หลังจากที่เสด็จกลับมาจากชวานั้น เกิดการวางเพลิงรุนแรงในวังหลวง ซึ่งเชื่อว่ามีชนวนมาจากชาวต่างชาติ ซึ่งกำลังล่าเมืองขึ้น คืออังกฤษและฝรั่งเศส โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความร้าวฉานในพระราชวงศ์ นั่นก็เพื่อถือโอกาสจะได้เข้ามาทำลายบ้านเมือง แบบเดียวกับที่ทำกับเขมรลาว เพื่อครอบครองแหลมอินโดจีน เมื่อท่านผู้หญิงหนีโทษกบฏไปได้ กฎหมายในยุคนั้นก็ได้ให้นำตัวเอาญาติสนิท เช่นบิดามารดามารับโทษแทน หม่อมราชวงศ์ดวงใจปราโมช ผู้ซึ่งเป็นมารดา จึงได้ถูกคุมตัวไปเฆี่ยน ถูกริบราชบาตร และถูกจำคุกอยู่ราวหนึ่งปี ทำให้หม่อมเจ้าคำรบ ซึ่งเป็นพระอนุชาของท่านหญิงฉวีวาด มีพระชันษาเพียงแปดปี ต้องขาดพระมารดา ถูกทิ้งให้อยู่บ้านแต่พระองค์เดียว อีกทั้งยังถูกยึดทรัพย์ไปจนหมด หม่อมยายฐานะไม่ดีนัก มีอาชีพทำขนมขาย จึงได้นำไปอุปการะ ที่บ้านหม่อมยายมีต้นพุทราอยู่ต้นหนึ่ง หม่อมยายจึงหารายได้เสริม ด้วยการเย็บกระทงใส่พุทรา ให้หลานชายแบกถาดไปขายที่หน้าโรงหวย คนที่ซื้อก็ไม่รู้ว่า เด็กคนที่ขายเป็นถึงหม่อมเจ้า และเป็นหลานของรัชกาลที่สอง แต่ต่อมาหม่อมเจ้าคำรบก็ได้รับพระเมตตาจากรัชกาลที่ห้า ได้เข้าศึกษาจนจบโรงเรียนนายร้อยทหารบก ได้เป็นถึงแม่ทัพภาคสอง จนได้เลื่อนพยศเป็นพระบรวงศ์เธอพระองค์เจ้าคำรบ และก็ยังเป็นอธิบดีกรมตำรวจคนแรกของประเทศไทย อีกทั้งยังได้อบรมบุตรให้เป็นถึงนายกรัฐมนตรีไทยถึงสองคน นั่นก็คือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชและหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ส่วนหม่อมเจ้าฉวีวาดนั้นขณะที่หนีไปเขมร สมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์หรือนักองค์ราชาวดี ซึ่งประสูติและเติบโตที่กรุงเทพ และยังเป็นพระสหายวัยเยาว์กับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมทั้งหม่อมเจ้าหญิงฉวีวาดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ขึ้นครองราชย์ พระเจ้าแผ่นดินกัมพูชาจึงทรงต้อนรับท่านหญิงเป็นอย่างดี ในฐานะเจ้านายไทยที่เคยไปพึ่งพระบารมีมาก่อน และที่หม่อมเจ้าหญิงฉวีวาดนำคณะละครไปก็มีจุดหมายอยู่แล้ว เพราะนักองค์ราชาวดีทรงโปรดการละครเป็นอย่างมาก ละครไทยคณะนี้จึงได้ช่วยฝึกละครราชสำนักเขมรให้ร่ายรำแบบไทย จนเป็นต้นแบบละครเขมรมาจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์ ทรงชื่นชมและเสน่หาท่านหญิงฉวีวาดอย่างมาก จนได้สถาปนาขึ้นเป็นพระราชเทวี และมีพระโอรสกับท่านหญิงหนึ่งองค์ นั่นก็คือ พระองค์เจ้าพานคุลี หม่อมเจ้าหญิงฉวีวาดได้ลี้ภัยอยู่ในเขมรตลอดรัชกาลที่ห้า กว่า สามสิบห้า ปี เมื่อขึ้นรัชกาลที่หก จึงได้กลับมาบวชชีอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะสึกออกมาใช้ชีวิตอย่างสงบ และสิ้นชีพิตักษัยในพระชันษา แปดสิบ ปี โดยในวัยชราของท่านหญิงฉวีวาดนั้น ยังได้มีโอกาสเลี้ยงดูหลาน ลูกของน้องชาย ที่ตนเองเคยทิ้งคดีไว้ให้ครอบครัวของน้องชายได้ตกระกำลำบากมาก่อน ที่ชื่อว่าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ซึ่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะคะ ก็ได้เขียนเล่าถึงการเลี้ยงของท่านป้าเอาไว้ในโครงกระดูกในตู้ว่า สมัยหนึ่งท่านป้าฉวีวาดชรามากแล้ว ท่านเกิดโปรดปรานหลานคนนี้ขึ้นมา และเอาไปเลี้ยงไว้กับท่าน โดยการเลี้ยงหลานของท่านป้านั้นออกจะแปลก เพราะท่านบรรทมกลางวันเป็นส่วนมาก แต่ปลุกหลานขึ้นมาคุยตอนกลางคืน เล่าเรื่องอะไรต่อมีอะไรให้ฟัง ท่านป้าเสวยข้าวเย็นหรือข้าวเช้าก็ไม่แน่ตอนราวๆตีสองของวัน แล้วก็เสวยอะไรแปลกๆ อย่างเช่น เปลือกส้มเขียวหวานจิ้มน้ำพริกเป็นต้น โดยท่านปลุกหลานที่ท่านเลี้ยงให้ลุกขึ้นมากินข้าวด้วยในยามวิกาล เช่นนั้นทุกคืนไป ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของหม่อมเจ้าหญิงฉวีวาดค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าหญิงไทยองค์หนึ่งนะคะ ที่ได้โลดแล่นไปด้วยอารมณ์อันร้อนแรง จากการกระทำที่ขาดสติสัมปชัญญะ ไม่ว่าจะเป็นการดึงต่างชาติเข้ามาเอี่ยว จนเกือบจะทำให้เกิดอันตรายอย่างใหญ่หลวงขึ้นกับประเทศชาติ และการกระทำที่แปลกพิสดารโดยขนเอาวัฒนธรรมของไทยไปประเคนให้กับประเทศเขมร จนทำให้คนเขมรเหล่านั้นเข้าใจผิด นึกว่าเป็นวัฒนธรรมของตนตั้งแต่แรก ถ้าหากหม่อมเจ้าหญิงฉวีวาดไม่นำคณะละครไทยไปยังเขมร ประเทศไทยจะมีเรื่องวุ่นวายกับเขมรเหมือนทุกวันนี้หรือไม่ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ